สวัสดีค่ะ พบกับรายการ แชท แพคเชียร์ Channel ค่ะ วันนี้นะคะแชทจะมาปั้นดินน้ำมันค่ะ อันนี้เป็นแขกรับเชิญค่ะ ชื่อนินพลอยค่ะ โอเคนี่เรามาดูกันนะคะว่าพี่เชียร์เนี่ยปั้นอะไรกันไปบ้างนะคะนี่เป็นเค้กโดนัทค่ะ โดนัทเพิ่งปั้นไปวันนี้นะ นี่อันนี้คืออะไรคะพี่เชียร์
พายสตรอเบอรี่ค่ะ
ค่ะ เราไปดูของอื่นๆกันตรงนู้นกันเลยค่ะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อกี้เราให้ดูแค่สามอย่างกันนะคะ เป็นดินน้ำมันที่พี่เชียร์ปั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นไม้บรรทัดค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นไม้บรรทัดค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น จึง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 
ที่ปั้นค่ะก็จะเป็นใช้กรอกน้ำแทนก็ได้นะคะ กวดน้ำหรือว่าจะที่บ้านใครมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยค่ะ
อันต่อไปค่ะเป็นไม้จิ้มฟันค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดินน้ำมันค่ะนี่
จะใช้เป็นแป้งโดก็ได้นะคะ หรือดินเบาก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นที่ประดับตกแต่งค่ะ นี่มีหลายรูปเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะทำเค้กโรลจิ๋วกันค่ะ
เรานะคะก็จะหยิบดินน้ำมันออกมานี่พอใช้สีอะไร สีเหลืองว่ะ โอเค เดี๋ยวมีสีหนึ่งใช้สีนี้รอ เป็นไส้ใช่ไหม เอาไส้สีอะไร สีชมพูไอ้ไม่ได้ไม่ได้ เอาอันนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นไส้ โอเค ก่อนแรก อ่ะ อุ้ย อ่ะทำแบบนี้ก่อน เก็บก่อนนะ แบบนี้
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ไม้นะคะ ให้แบนเลยค่ะ ไม่ต้องแบนมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของน้องนินพลอยกันค่ะ
มันแข็งเลยนะ
อ่ะ อาจจะให้ผู้ใหญ่ช่วยก็ได้นะคะ
ระวังมัน
แบนอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ
เลื่อนโต๊ะไปด้วยเลยเมื่อกี้มีเพชรด้วย โอ้ย
ไม่ค่อยสว่างมากนะคะ ตรงนี้ แบนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนยาวเลยค่ะ แบบน้องแชทนะคะ ตอนนี้น้องนินพลอยก็ยังไม่ค่อยได้นะคะ
ถ้าอย่าอย่าทำแบบนั้นดิ
ถูกแล้วอย่างนั้นน่ะ
อ๋อโอ้ไม่ของนี้พอยาว
อย่าเอาบางมากนะคะ ถ้าเอาบางเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวย ต้องเอาหนาๆหน่อย
โอเคพอแล้ว อันนี้แบบ
ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะใช้ในการหั่นนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ หรือมีดของเล่นค่ะ หั่นอย่างนี้นะคะ ให้มันเรียบตรงขึ้นค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ หั่นอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะให้น้องนินพลอยทำด้วยนะคะ
เอาเท่าไหนก็ได้นะ แต่
นี่
ยาวๆมาก ก็ดึงค่ะ
ดึงออกมานะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางน้องนินพลอยกันเลยค่ะ
ปึ๊บ
ตอนนี้นะคะ น้องนินพลอยก็กำลังทำอยู่นะคะ
หมุนมาฝรั่งเลย โอ้ย เอาไม่ออก ไม่มีมีดเร็วๆเสร็จยัง
ไม่ต้อง อืม
อ่า
อืม โอเคค่ะ
อ่าทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะเดี๋ยวสไลด์
เอาให้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็เรียบตรงค่ะ
โอเค
อืม ก็จะเป็นออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
โอเค พอแล้วพอแล้ว
อืม ลักษณะของมันนะคะ ก็จะเป็นเรียบตรงอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของน้องนินพลอยกันค่ะ
โอเค คราวนี้เราก็จะทำไส้นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เท่ากันกับมือ
ที่จริงนะคะต้องใช้สีขาวนะคะ ถ้าไส้เนี่ย แต่เราไม่มีนะคะ
อืม ทำอุ้ย มันไม่ตรงว่ะ เดี๋ยว หั่นใหม่ก่อน ทำไปก่อนเลย
เดี๋ยวเรานะคะ เรา เราต้องเอาเล็กกว่าแผ่นมันนะคะ ต้องเอาเล็กกว่านะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
อืม แล้วเราก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ม้วนค่ะ
จะเอาไส้เยอะหรือไส้น้อยล่ะ เป็นของ
อ่ะ แบนเหมือนกันเลยค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องเล็กกว่านะคะ
เอานี้มาลองก่อน จะได้รู้ว่าเท่าไหน
อ่ะ ดูนะคะ อ่ะ ใหญ่เกินค่ะ ห้ามเอาเท่ากันนะคะ
ค่ะ
ต้องเอาเล็กกว่านะคะ อ่า
เอ้ย โอเค อ่ะ
อย่าทำบางนะคะ
อ้าว
ของน้องแชทนะคะ เขาก็ทำชอบทำบาง จริงๆแชทชอบทำบาง
โอ้
อืม ขาดแล้วนะคะ ถ้าทำบางอย่างนี้นะคะ ก็ขาดง่ายค่ะ พอเวลาหั่น ตอนนี้นะคะ อาจจะเละเทะหน่อยนะคะเค้กโรลของเรานะคะ
เอ้ย
เมื่อกี้น้องแชทขอทำ ขอทำใหม่นะคะ เพราะว่ามันบางเกินค่ะ ไม่งั้นพอเวลาเราตัดนะคะ มันก็จะขาดค่ะ แล้วมันก็ชำรุดนะคะ พังเลยค่ะ ก็อาจจะชิ้นงานของเรานะคะ ก็อาจจะไม่สวยค่ะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ
อื อยู่ข้างนอกค่ะ ยังไม่ โอ้ย
อืม
โอเคเสร็จยัง อ่ะเสร็จแล้วเราก็
ได้เวลาใส่กันแล้วนะคะ ตรงขนมปังนี้อ่ะเดี๋ยวเราให้ตรง
เอ้ยไม่ใช่ขนมปังนี่
มันก็ขนมปังนั่นแหละ
นี่ใส่ตรงนี้ตรงปลายปลาย
ใส่ตรงกลางเลยนะ
อ่ะ
อืม แล้วก็ม้วนกันเลยค่ะ
โอเค ม้วนม้วนแบบนี้
เดี๋ยวเราจะให้โชว์ผลงานกันด้วยนะคะ
ม้วนเหมือนกลมๆม้วนเป็นกลมๆเลย ทำตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เห็นไส้
ม้วนให้มันเหมือนเค้กโรลเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ไหน
สวยมากเลยนะคะ
เอาเอาไส้ออกมาข้างนอกสิมันจะ เออนี่ไงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะหั่นงานเลยนะคะ
อืม ไหนลองดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของน้องนินพลอยกันดีกว่าค่ะ
เก็บก่อน เดี๋ยวก่อน
สวยมากเลยค่ะ
เอาไม้จิ้มฟันก่อน
นี่เราจะหั่นนะคะ ค่อยๆหั่นนะคะ หั่นเข้าไปเลย
จึ๊บ
นี่ค่ะ
อืมข้างในก็ไม่มีไส้นะคะ
อืม
งำ
อ่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะเชียร์ก็จะพาเพื่อนๆมาสอนทำพายค่ะ
หั่นของนินพลอย
พายสตรอเบอรี่นะคะ
อืม ของนินพลอย
สวยมากเลยค่ะ
ข้างในดูสิ น่ารักมาก
ของนินพลอยสวยมากเลยค่ะ
หั่นเป็นชิ้นๆให้หมดพลอยเลย
ก็นินพลอยนะคะ ก็มาออกรายการเราครั้งแรกนะคะ อาจจะดูเขินไปหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ อืม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ